เคยสงสัยไหมว่าเพลงฮิตติดหูที่เราฟังกันทุกวันนี้ มันมีสูตรลับอะไรซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่ทำนองติดหูหรือเสียงร้องเพราะๆหรอกนะ มันมีสเปกตรัมเสียงที่เราอาจไม่เคยสังเกต สเปกตรัมเสียงก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบของเสียงในเพลง ว่ามีเสียงทุ้ม แหลมกลาง อยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่ นักดนตรีมืออาชีพเขาใช้สิ่งนี้แหละ ปรับแต่งเพลงให้สมบูรณ์แบบ สังเกตไหมว่าเพลงฮิตส่วนใหญ่มักมีสเปกตรัมเสียงที่ balance คือมีทุกย่านเสียงครบถ้วน ไม่ทิ้งย่านใดไป มันทำให้เพลงฟังสนุก ฟังได้นาน ไม่เบื่อ แถมยังถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีอีกด้วย แต่ไม่ใช่แค่ balance นะ บางเพลงจงใจเน้นย่านเสียงบางย่าน เพื่อสร้างความรู้สึกพิเศษ เช่น เพลง อี ดี เอ็ม ที่เน้นเสียงเบสหนักๆ เพื่อให้รู้สึกตื่นเต้น หรือเพลงบัลลาดที่เน้นเสียงกลางและสูง เพื่อให้รู้สึกเศร้า เห็นไหมว่าสเปกตรัมเสียงเนี่ยสำคัญขนาดไหน มันเป็นเหมือนอาวุธลับของนักดนตรีที่ใช้ปรุงแต่งเพลงให้โดนใจคนฟัง แล้วเพลงโปรดของคุณล่ะ เคยลองสังเกตสเปกตรัมเสียงของมันดูไหม ลองฟังดูดีๆนะ คุณอาจจะเจออะไรที่น่าสนใจก็ได้ แล้วคุณคิดว่าสเปกตรัมเสียงแบบไหนที่จะทำให้เพลงดังเป็นพลุแตก